เงียบเลยไม่มีเลย มีกัดครับผมมีกัดมีกัด ข้างหญ้า กัดแล้ว เข้าช่องนี้บ่ ทุย ติดเบ็ดใครวะใครปักเบ็ดไว้ตรงนั้นวะ
เขาเลย
สัตว์เลย
ไม่จะม่อนนี่แหละ
เมื่อไหร่จะไปสมัครเรียนกศนมัน
รู้ไหมมันไม่ข้ามนะมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เชื่อไหม
กัดนี่กัด
เฮ้ยอยู่อ่ะบอกเร็วได้คลิปไหมจัง
เฮ้ยติดต่อดิ
แล้วเฮ้ยยังว่ะ
เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เร็ว
มันไม่มามาอยู่ท่านผู้ชม มันติดท่านผู้ชม
หัวเหลือม
อ้าว ปล่อยขึ้น
ใหญ่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่ไหม ช่องใหญ่ได้ไหม
เอ้ย เออ เออ
เฮ้ยแถวเขาได้
สุดสุดสุดได้อัดไหมวะอัดอยู่ ได้อัดอยู่ ได้อัดอยู่
ยิ้มจนเต้ามันตะดำ แต่
เตรียมป่าครับท่านผู้ชมโห ปลาคลองนะครับนี่ไม้คลองข้างๆคลองนี่
เย็ดเป็ด
ไม้ข้างๆคลองครับโอ้โห นี่ สุดยอดสุดยอดใครเอานี่
เขาได้ปานนี้แล้วเขาปล่อยคืน ได้ตรงข้างนี่แหละนี่
โอเคครับโอเคไม้ข้างๆคลองนะถ่ายรูปครับผม